ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง ฮิวโก้ จุลจักรฟาดกลางไอจี ซัดคำถามเดียวแฟนคลับคนบันเทิงเห็นด้วยเพียบ ฮิวโก้ จุลจักรยังทนไม่ได้โพสต์เดือดฟาดกลางอินสตาแกรม ซัดคำถามเดียวแฟนคลับคนบันเทิงเห็นด้วยเพียบ ฮิวโก้ จุลจักรฟาดกลางไอจี ซัดคำถามเดียวแฟนคลับคนบันเทิงเห็นด้วยเพียบแน่นอนว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากจริงๆสำหรับการประชุมสภาโหวตนายกรอบสองเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกหก ที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดฮิวโก้ จุลจักรไม่ทนโพสต์กลาง ไอ จี Story ส่งเสียงสะท้อนหลังพิธาไม่ได้เป็นนายก กดขี่เสียเวลาประชาชนจะให้ไปเลือกตั้งทำไม ก่อนการประชุมสภาจะเริ่มต้นถกกันอย่างดุเดือด นายสุทินคลังแสง สสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยพท.ลุกขึ้นเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลเป็นนายกคนที่ สามสิบ โดยไม่มีผู้อื่นเสนอเพิ่มเติม ทว่าในขณะประชุมนั้นได้มีการคัดค้านของหลายฝ่ายว่าไม่สามารถเสนอชื่อซ้ำได้ กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกผู้แทนราษฎรชั่วคราวจากกรณีหุ้นสื่อไอทีวี ทั้งนี้ทันทีที่มีคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่ออกไปล่าสุดฮิวโก้ ศิลปินชื่อดังนานๆจะออกมาเคลื่อนไหวในโซเชียลได้ออกมาส่งเสียงสะท้อนโพสต์ ไอ จี Story ข้อความว่ากดขี่ยังไม่พอต้องมาเสียเวลาประชาชนอีก อีกทั้งยังแชร์สตอรี่ ไอ จี เป็นรูปภาพการประชุมสภามีข้อความว่ามึงจะให้กูออกไปเลือกตั้งกันทำไม เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังมีคนบันเทิงอีกหลายคนออกมาเคลื่อนไหว ทั้งสาวๆ ก้อยนัตตี้ดรีม มิลลิ วินเมธวิน หลิน แพทชยานิต เติร์ด เอม ภูมิพัฒน์ และคาดคงมีตามมาอีกเรื่อยๆ ท่ามกลางโหวตนายกรอบสองร้อนระอุ ดันขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ แสดงความคิดเห็นจากหลายฝ่ายหลายแง่ ขอบคุณทีนิวค่ะ